ทุกคนคะอยากจะติดตั้งเรื่องของกล้องวงจรปิดไม่ใช่เรื่องยาก แต่พอจะติดทั้งทีหุยหน้าตาเขาเหมือนกันไปหมดเลย มีหลายระบบหัวจะปวด วันนี้อยากจะติดตั้งแล้ว แล้วจะทำยังไงในเรื่องของจุดการติดตั้งมันจะเข้าไหม ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า จะเป็นยังไงไปติดตามค่ะ มาแล้วค่ะ ผู้เชี่ยวชาญของเราพี่คิมจาก Highview สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทุกคนค่ะพอเราพูดถึงเรื่องของกล้องณปัจจุบันไม่ได้กันขโมยขโจรอย่างเดียวแล้ว อยากจะเอาไว้ดูเพื่อให้หายคลายกังวลด้วย แต่ว่าพอจะเลือกซื้อพอจะติดตั้งทั้งทีพี่คิม ปวดหัวหัวจะปวดมากๆ เพราะว่ามีหน้าตาเยอะมาก
ครับ
ฟังก์ชันก็เยอะหลากหลายระบบ ถามแทนคุณผู้ชมทางบ้านเลยแล้วกันว่า ถ้าจะติดตั้งแล้วมาถามพี่คิมปุ๊บจะติดยังไงดีคะ
อ๋ออันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องดูก่อนว่าจะติดภายในบ้านกี่ตัวนะกี่จุด
อืม อ่ะ
แล้วก็ติดภายนอกบ้านกี่ตัวกี่จุดนะครับ อย่างนี้นะครับอ่า
อ่า นั่นคือเบื้องต้นแล้วถัดมาอยากจะรู้เหลือเกินว่าการทำงานของเขามันต่างกันยังไงเพราะหน้าเขาเหมือนกันหมดเลย
โอ้ครับพูดถึงการติดตั้งเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกคือแบบไร้สายนะครับเรียกว่า Wi-Fi หรือว่าสัญญาณ สี่จี นะครับ
อืม
อีกแบบนึงคือแบบเดินสายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเดินสายแลนหรือสาย
อืม
อาร์ จี สองแบบให้เลือกนะครับ
อืม
หรือว่าบางที่เนี่ยในบ้านอาจจะติด Wi-Fi นะครับส่วนหน้าบ้านหรือว่ารั้วประตูอาจจะอยู่ไกลหน่อย
อืม
Wi-Fi สัญญาณอ่อนเนี่ยใช้เป็นแบบเดินสายแลนก็ได้นะครับ
อ๋อแปลว่าในหนึ่งหลังบ้านเราเนี่ยสามารถติดตั้งได้หลายระบบ
ครับ
อยู่ที่ว่ามันได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
อ๋อเรื่องของไร้สายกันก่อนมีทั้ง สี่จี ทั้ง Wi-Fi แล้วเราจะเลือกแบบไหนดีระหว่างสองตัวนี้เขาต่างกันยังไงคะ
อ๋อสำหรับ สี่จี นะครับเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เลยที่ห่างไกลอย่างอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นสวนนะต่างๆที่ไม่มี
อืมอืม อืม
Wi-Fi เลยไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีไฟฟ้าเนี่ย
อืม อืม
ก็เหมาะที่จะใช้ที่เป็นกล้อง สี่จี นะครับ
ค่ะแล้วเขารับไฟจากไหนอะพี่คิม
นะครับถ้าหน้างานมีไฟก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ได้นะครับแต่ถ้าหน้างานไม่มีไฟฟ้าเลยก็สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์สำหรับกล้องวงจรปิดก็ได้เช่นกันนะครับ
อ๋อ อ้อ ว้าวตัวนี้ก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้
นะไม่ว่าจะเป็นไร้สายหรือว่ามีสายเนี่ยสามารถดูผ่านแอปมือถือได้หมดเลยนะครับ
แปลว่าถ้าเกิดเราเพิ่มความสะดวกเราก็สามารถดูจากแอปเดียวกันได้ในทุกจุดทุกตรงที่เราติด
ใช่ครับ
ว้าวอ่ะผ่านมาหนึ่งแล้วทีนี้ขยับมาที่ในบ้านบ้าง
อ่า
ค่ะ
ครับในบ้านเนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้เป็นกล้อง Wi-Fi robot ต่างๆที่สามารถหมุนได้ก้มเงยได้นะครับแล้วก็สามารถหมุนติดตามคนครับบางรุ่นก็จะมีหน้าจอสำหรับ
อืม อืม อ่า
video conference ได้นะครับ
พูดคุยกันได้
พูดคุยกันได้แบบเห็นหน้าเลยนะปัจจุบันนะครับ
ว้าว อ๋อแปลว่าไม่ใช่แค่ทางเดียวแล้วก็คือเป็น two way แล้วพูดคุยตอบโต้กันได้ว้าว
two way แล้ว ใช่ครับแล้วก็เห็นหน้าด้วย
เลิศด้วยอะเห็นหน้าด้วยนะคะ
อ่า ครับ สำหรับบางจุดนะครับสัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะหรือว่าระยะทางไกลกันไปนะครับก็สามารถใช้เป็นลักษณะเดินสายอาจจะเป็นสายแลนนะครับถ้าเป็นระบบไอ
อืม อืม อืม
พี
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Analog ก็จะเป็นสาย อาร์ จี หรือ balance เดินไปนะครับข้อดีก็คือนะครับระยะการส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นนะครับเหมาะสำหรับพื้นที่ที่สัญญาณ
อืม
Wi-Fi อ่อนนะครับเป็นต้นนะครับ
อ๋อเราฟังข้างต้นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมหลายคนจะพอเข้าใจแล้วแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดหลายท่านบอกว่าอยากติดเนี่ยแล้วมาสอบถามทาง Highview เราจะมีวิธีการแนะนำยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะครับเราจะสอบถามเบื้องต้นก่อนว่าติดหน้างานลักษณะหน้างานเป็นแบบไหนเป็นบ้านพักเป็นโรงงานหรือว่าเป็น
อืม ค่ะ อืมอืม อืม อืม
ร้านค้าต่างๆนะครับจะได้เลือกประเภทกล้องถูกนะครับอย่างบางที่เนี่ยเขาต้องการไร้สายอย่างเดียวเลยเพียวๆ
อืม อ๋อ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บางที่เขาเน้นความเสถียรเดินระยะไกลก็จะเป็นแบบเดินสายนะครับ
อืม อืม แต่ยังไงก็ตามคือเราจะไปสำรวจหน้างานให้กับทางบ้านหรือว่าทางบริษัทของลูกค้าที่ติดต่อเรามา
ใช่ครับ
อ๋อ การติดตั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็นการเดินสายนานไหมคะ
ตัวนี้นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนจุดด้วยแต่ส่วนใหญ่ถ้าติดหนึ่งจุดเนี่ยก็ไม่นานครับเพราะว่าช่างมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ วันเดียว
วันเดียวครับ
เจ็บ อา
จบเลยนะครับ ในส่วนของกล้อง Wi-Fi robot ต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยติดตั้งง่ายนะครับแกะกล่องมาปุ๊บเสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็เชื่อมกับเราเตอร์
โอ้
Wi-Fi ที่บ้านนะครับอ่าแล้วก็สามารถใช้งานผ่านแอปได้เลยนะครับ
อุ๊ย
สมมติว่าวันนี้เราติดตั้งตรงห้องรับแขก
ค่ะ
อ่าไม่พอใจละเราอยากย้ายไปอยู่หลังบ้านชั้นสองก็สามารถที่จะชักปลั๊กออกมานะครับแล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟชั้นสอง
อ้อ อืม โอ้
ก็สามารถใช้งานได้เลยนี่คือข้อดีของระบบ
ว้าว
Wi-Fi คือสามารถเคลื่อนย้ายจุดได้ง่ายเร็วนะครับ
ค่ะ ว้าว
อ่า
แล้วคุณผู้ชมค่ะราคาดีมากบอกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสามารถทักมาได้ทาง ไลน์ หรือทาง Inbox ของ Facebook SCG Home Experience ได้เลยทันที ใครที่อยากเห็นของจริงตัวจริงเสียงจริงมาดูกันที่นี่ได้เลย SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเปิดตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปจนถึง หนึ่งทุ่มรีบมากันนะคะ